สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำบุญโลงศพนะครับ ที่วัดหัวลำโพงนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงแยกสามย่านพอดีนะครับ ก่อนอื่นเรามาถึงนี่ก็ จะต้องมากรอกเอกสารตรงนี้นะครับ เรากรอกเอกสารเสร็จแล้วก็ เอาเอกสารไปให้เจ้าหน้าที่ด้านในนะครับ ไปครับ ต่อแถวกันนะ นี่ครับผมได้ออกมาเป็นบิลใบเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะไปทำการ แปะใบที่เราเขียนนะครับ ที่ โลงศพได้เลยนะครับ ไปครับ